ยิ่งสายมายิ่งหมอกลง ดูดิ ปลูกทางนี้ดิ ปลูกทางนี้ด้วยสิ มืดกิ๊บเลย โอ้ตั้งแต่เจ้าของไปเงียบเลย เจ้าของไปเงียบเลย และปีใหม่ถึงได้มา สระน้ำก็เก็บหมดแล้ว โอ้โหมืดดีแท้ มากเลย บรรยากาศ อากาศยามเช้าค่ะ มันขึ้นสูงแล้ว มันขึ้นสูงแล้วด้วย ก่อนยายเพ็ญเคยตัดต้นมันนะ ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้ว เอ้า ตรงนี้ไปเลย น้ำไหล แรงเนาะ โอ้ยหัวมันดูสิ เข้ามาถึงนี่เลย หัวมัน สูงอ่ะ โอ้แต่ก่อนยายเพ็ญตัดมัน ร้อนแค่ไหนก็สู้ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนปลูกยาก สวยแหละ ต้นไม้เริ่มเต็มแล้ว ต้นไม้เริ่มเต็มแล้ว เห็นบ้านแล้วก็คิดถึงเจ้าของมัน แล้วก็คิดถึงเจ้าของ นู่นละอีกปีหนึ่งถึงได้มา เอ้า หลวงพี่ทางนี้นานเดินแท้ กำลังมา เดินช้า กี้มันทำอะไร ใช้มามืดเข้ามืดเข้ามืดตลอด